The area. Keep the bombs protected.
ทำเป็นแคป โอ้ย
อะไรพี่
ปิง600คืออะไรเนี่ย
ใช่เหรอผมเห็นพี่วิ่ง45
แม่งขึ้นเดี๋ยวแม่งลง
10 seconds to insertion.
เฮ้ยไม่แตก
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
เฮ้ยไม่แตกได้ไงวะไม่แตก
5 seconds left.
แค่นั้นเลย
Located a bomb. Get ready to engage.
Ambush set. Clear. Razor wire is deployed. Doorway trapped. Stay clear of blast zone.
ใช่ไหมวะ
นี่อ่ะ
ทำอะไรพี่
แย่แย่แย่ หนีชิวดีกว่า
โอ้ยเหี้ย โอ้ไม่เห็น
ตรงไหนพี่ ห้องนอน
ตายหนึ่ง
ระเบียงเยเกอร์สองตัว ระเบียงเยเกอร์สองตัวเลย
เฮ้ยมา
One friendly operator remaining.
จากไหนวะ เข้ามาจากไหนวะ
Op 4 last
สุดท้ายไหนพี่
ตัวนึงอยู่ที่เดียวกันที่เดียวกันที่เดียวกัน
stop standing.
รอทีเดียวกัน ดักเปิดมุมเลย
ระเบิดแล้ว
เฮ้ยขวา ขวาโดนแก๊สมอส
ตายป่ะห้องยาวยาวห้องฝั่งบีอ่ะ ไม่ใช่ละฝั่ง บีบีบี
กล้อง
เสิร์ฟ
กล้องเล่น
ห้องแตกว่ะ ห้องนอนมั้งผมว่าพี่เดี๋ยวผมเชื่อผมไหมห้องนอน
ไม่อย่า
confirm
เล็งดิเล็งอย่าเล็งกำแพงดิ อย่าขยับอ่ะมันได้ยินเสียง
ล่าอยู่มันล่าอยู่
เฮ้ยมันโดนบันไดขวา
ระวังเสียงดังค่อยๆเดิน
เล็งเล็ง
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
สวย
โอ้โหโดนแคปแค่พอดี
Op 4 eliminated.
ขึ้นแคท บอส 3
Mission success.
แล้วพี่ลงมาได้ไงเนี่ยอยู่ตั้งโก
นี่ก็ยังไม่ อย่างเงี้ยแหละ
Protect the bombs.
ช่วงนี้เพื่อนปกติเพื่อนเล่นให้ไงเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ในซีซั่นนี้เพื่อนเล่นให้ แล้วก็มันมาเล่นให้ขึ้นนะ ก็พี่ทิวเล่นให้เนี่ยแหละแล้วก็เหมือน
เฮ้ยเอาเชี่ย กำทำไมเลนฟอสสองบานนะ
เอ้าพอดีพี่เรียบร้อยไปละ
No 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 Oh my god
Be advised, a bomb location has been compromised.
ฟอสแฮด้วย
10 seconds left.
ผมปักฟิตดีกว่า
Down to 5 seconds.
ไม่นึกว่าพี่
ทำไมมึงไม่วางเบลตี้หลบหน่อยวะเดี๋ยวมึง ไปยิงแค่เจ็ต
Bomb located by Op 4.
ได้อะ
โทษทีเดี๋ยวผมไม่เคยเล่นไง
Doorway trapped. Stay clear. Get a good look at them.
Op 4 has located a bomb.
เฮ้ย เฮ้ยมันลงมาเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ my god
Stay still, fixing.
ดูยังไงเนี่ย god
มันมีบิดข้างหน้า
พี่มนาพี่ตัวหนึ่ง โอ้โหป่านอย่างคม
เฮ้ยหลังแตกเลย
เอาผมดูให้ผมดูให้ไม่ไปด้วย
พี่มนาโดนแล้วเป็นหนึ่งบาร์ครึ่งพี่ เจ็บละ
โอ้โอ้โหเฮียแม่ง ไฟเข้าหัวเฉย
One friendly operator remaining.
ผมไปซ้ายคนเดียวเหรอ
ซ้ายมาตัว ซ้ายล่าง ขวา เฮ้ยเอา อีกตัวนึง
OpFor, last stop standing.
ไม่ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน เอามึงมองอะไรอ่ะ มันเหลือตัวเดียว
Mission failed.
อ้าวหลังเหรอ
All friendlies were eliminated.
ตะกี้ผมไม
ก็ในบอลไงเมื่อ่กี้
ตรงนั้นไม่ต้องแฮต
ต้อง report เดี๋ยววะมึงต้อง report ว่าลงบันไดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สองใช่ไหมพี่
อ๋อ
Secure the area.
ไม่ คือตะกี้มันไม่ได้ยินเสียงไว้พี่เดียว
Keep the bombs protected.
คือเรื่องของเรื่องอ่ะคือตะกี้เสียงตะกี้ผมไม่ได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียงแค่ปิดแฟลชใส่ผมผมก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แค่นั้นแหละ
ถ้าแบบถ้าอย่างเงี้ยคือมึงต้องบอกด้วย
Be advised, OpFor has found a bomb.
ว่าระวัง ระวัง
ได้
Be advised, a bomb location has been compromised. 10 seconds remaining. 5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb.
Ambush set. Stay clear. Home improvement time.
ผมเล่นอยู่อันนี้นะเล่นอยู่ห้องฟรีนะ
แฮชปิดยังอะ
meeting อะนะ ดูนะ
ปิดแฮชยัง
meeting แป๊บนึง meeting ยังไม่ได้ปิดผมปิดก่อนปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ยังพี่
ทันนั่น
ถ้าเล่นข้างบนต้องปิดด้วยดิวะ
มาอีกแล้วอะพี่
ปิดอีกแล้ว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  ไอ้เหี้ย แต่ไปผมวางแถบไปแล้วเดี๋ยวผมดูกล้องให้ ได้อยู่ได้อยู่ พี่บิดหลังบิด
โอ้ยไม่ตายเชี่ยปิงกูเด้งอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ไม่ครับ
บิด C4 อ่ะ C4 อ่ะ รอยเพื่อนแตกเพื่อนแตกเพื่อนแตก
เออโดนอะไรก่อน
เฮ้ยเอา เรื่องเฮ้ย
One Op 4 remaining. Friendlies victorious.
เฮ้ยสแปมได้ไงวะน่ะ
Hostiles eliminated.
มันหยิบบิดมาโอ้
มันฟันผมไม่โดนไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เกิด
ไอ้
Use your drone to
เอาแล้ว
จริง
locate a bomb.
โอ้โห
ในโทรศัพท์พี่แรงพอปะ
Your drone has found a bomb.
มัน
ต้องหนึ่ง
ก็โอเคนะ ปิงก็เพิ่มปิงเยอะกว่า นี่แค่10เองน่าจะได้อยู่
เออมันน่าจะเสถียรกว่า
แต่มันเสถียรกว่า
ใช่
แม่งเหลืองค้างเลยอะ
Insertion in 10 seconds.
ต้องมาเล่นชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งไม่ได้แรงสุด ติดเราเตอร์เลยชั้นหนึ่ง
5 seconds.
มันแย่งกันใช้คนมันโหลดเกมบางคนมันก็โหลดเกม
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
โอ้ยโดนสปอนเป้านะ
ทำไมดีนี้มันถึงลบรอยหยาบทิ้งตลอดเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ดูกำแพงเลย
ไปไหนแล้วได้ไปไหนอะเอามันปีนนี่ได้โอ้โหไปลงไปใหม่ลงไปใหม่ลงไปใหม่ ลงไปใหม่ขึ้นรถตู้ขึ้นรถตู้มาขึ้นรถตู้มานี่ขึ้นรถตู้มา แล้วก็วิ่งมากด spacebar รัวๆขึ้นมาปีน
เฮ้ยอย่าเสียงดังดิ
อย่างงี้ดู
<laughs>
ดูดู ดูทำอย่างงี้ดู
ไม่ติด
นี่ดูดู
นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่กดวิ่งค้างรัวเล
ดู นี่
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ย
ดูเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เนี่ย คือเหยียบตรงเนี้ยวิ่งกดวิ่งดิ
กดวิ่งด้วยใช่ไหมพี่
กดวิ่งกดวิ่งค้างเลยแล้วก็ spacebar รัว
กดชิปนี่ว่า ได้ละ
ไปไปไปแปะเธอไม่ไปแปะเธอไม่ไปแปะ
อ๋อกำ cover ผมด้วย
One Op 4 remaining.
ครบอยู่ครบอยู่ เฮ้ยเข้าแล้วดีกว่า มันแตกหมดแล้ว
อยู่เชื่อมโอ้ยพี่อยู่เชื่อม
ยาวยาวยาว
มันเจ็บแล้วพี่
ๆเฮ้ยอยู่บนข้างบน
เอ้าโดนแท็บ
Drop the defuser.
โอ้ยเฮียกูปิง
อุ้ยมันนอนอยู่มันนอนอยู่
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
คือแบบ เดินค้างเดินค้างเดินค้างลงไป
พี่เป็นโทรศัพท์ไหมเออเป็นโทรศัพท์ไหม
เดี๋ยวเล่นให้จบก่อน
โอเค
Bomb must be located and defused.
อะไรวะพี่ ไปเร็ว
พี่ไปอย่างไวอะ
ชั้นไหนเนี่ย
ไม่มีเมล่าด้วยพี่
เฮ้ยไม่มีไม่
You have located a bomb.
ไปชั้นสองชั้น สอง ไปไปพี่ล็อกอยู่ไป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 แปะพื้นแปะพื้นแปะพื้นเอาแปะพื้นเอา แปะพื้นแปะพื้น
ตรงไหนพี่ตรงนี้เหรอ
แปะพื้นพื้นพื้นข้างล่างเออแปะพื้นข้างล่าง
ไปต่อ
ตายตายตายมาสิกดเลยกดเลยกดเออแล้วรอยิงให้ตี
พี่ล็อกให้หน่อย
อ้าว ไม่ระเบิดเหรอ
มันแก้แล้วหรือเปล่า
ไม่ไปแก้ไม่แก้ไป
แต่สายฟ้ามันแตกแล้วหนึ่งนะพี่ล็อกให้ผมหน่อย
เอาเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยข้างล่างโอ้โหพลาด
แย่ละ
โทษโทษโทษพี่ดิวพลาดเอง ไป ไปแปะ
โอ้
Must recover the defuser.
โหมันอยู่ใต้ตีนมันดีอยู่ใต้ตีน เลือดมันเหลือหนึ่งบาร์พี่ตาย มันดีตายแล้วพี่
พี่ดิวอยู่ไม่ตายหรอสวย
ใช่
เออมาซี่ตายแล้วนี่หว่า ตาเอง ไม่มีกล้องอ่ะดูกล้องไม่ได้ ดูให้ไม่ได้นะผมดูเพื่อนให้ได้
โอ้แม่ง
ไอปอแล้วนี่ไง
กำลังมา
เฮ้ยพี่ดิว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 อยู่ขวาอยู่ซ้ายพี่อ่ะเอ้ยขวาพี่อ่ะขวาสุดเจอเลย
มันเฝ้าบอมอยู่อะพี่ตัวหนึ่ง
โอ้โหไม่
ตายโอ้โห
ชนะแล้วเว้ยแรงขึ้นแล้วโกแล้ว
OpFor eliminated.
ง่ายจัด
Friendly mission successful.
อะไรครับเนี่ย มันไวขนาดนี้เหรอขึ้นเลงโกอะ
เนี่ยขึ้นโกแล้วเนี่ยเปล่ามันก็แค่ช่วงแรกแหละ ปกติ
skin ตัวอะไรอย่างสวยเลยพี่
ไหน
เนี่ย
นี่ไง
ไอคิวอะ
น่ะก็นี่ไงเออไอคิว
ให้หมวกมันสวยอย่างเลย
จะ ไปขึ้นโกแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
จบแล้วเหรอพี่
มันดูตรงไหนอะ
อ้าว ทุกคนจบแล้วครับ
ขึ้นโกแล้วพี่
เออเห็นไหมไปต่อ
โก 3
เนี่ยเพื่อนมาแล้วเนี่ยไปต่อ
What ได้พี่จัดไป
เออไอพี่ทิวบิงหน่อยพี่ทิว
แป๊บนึงนะ
โอเค